สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินทมดิตนะฮะเอาฝนมาแล้วผู้ชม แม่ เบื้องหลังเราฮะมืดครึ้มเชียว KOMATSU นะครับ พี ซี สองร้อยในรุ่นที่ห้านะครับ กำลังตักเศษดินอยู่เอาลองดูฮะ หกล้อเราแรงดีเหลือเกิน ฝั่งด้านนู้นโอ้จะทันไหมในคลิปนี้แม่เสียวเหลือเกิน ถ้าฝนมาผมต้องไปก่อนเพื่อนนะครับเพราะว่าของรถเก๋งมาวันนี้ <laughs> ออกไม่ได้ฮะติดเลยฮะแบบนี้ แรงถึงใจถึงครับผู้ชม มีหลายทีมร่วมกันอยู่ในจุด นู่นแหละครับมี KOMATSU แล้วก็มีซานี่นะครับมีแคป แล้วก็มี พี่โม่นะครับ โกเบฮะ ฮิตาชิก็มีครับผู้ชม นายกแสงนะครับทีมนี้ มาดูถึง อดีตที่เคยแรง เปิดบ่อใหม่ฮะได้ประมาณอาทิตย์เศษๆนะครับ ยังไม่ถึงสิบวัน ก็ถือว่าเปิดบ่อใหม่แล้วฮะในพื้นที่ชุ่มน้ำตรงนี้ เคยเป็นแอ่งน้ำเก่านะฮะตอนนี้จะได้เป็น อ่างเก็บน้ำในรูปเต็มรูปแบบนะครับ ถ้าพูดถึงอดีตนี่ก็เขาแหละครับเคยใหม่เหมือนกัน แต่พอมาวันนี้ฮะ ก็ยังถือว่าทำงานได้ยังหาเลี้ยงชีพได้ผู้ชม เอา ทำทางกันฮะทำทางก่อนคันไหน ใส่ก่อน แรงดีกันทุกคัน นี่ครับท่านผู้ชม ไว้ห้าวเป้งฮะวัยนี้ <laughs> พร้อมฮะพร้อมที่จะลุย เขาบอกว่าเป็นด่านหน้าแล้วครับ อ่ะเรารีวิวคุณปู่ไปก่อนฮะคลิปนี้ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับไปรับชมในหลายคลิปในหลายทีมงานด้วยกัน อ่ะดูตอนเข้าฮะตอนเข้านี่ยังห้าวเลยนะ <laughs> ทีมนายกแสงนะครับ แม่ไม่น่าจะรอดครับข้างบนเรามันประชิดตัวแล้วครับ จากสายตาฮะไม่น่าจะถึงห้ากิโล ใกล้มาทุกขณะแล้วครับบีบหัวใจคนทำงานเหลือเกิน ฟังก่อน แม่ เป็นไงบ้างล่ะ ใส่เยอะไม่ได้นะครับใส่เยอะก็เทไม่ลงฮะเดี๋ยวออกไม่ได้ครับประมาณนี้แหละ อ่ะ สามตัก ตัวเบาๆเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม พรแสวงการโยธาฮะ อำเภอโนนดินแดงนะครับ สามตักแมคโครสองร้อยรู้เรื่องครับ ปุงกี ศูนย์จุดแปด นี่ครับมาแล้วครับพระเอกเขา ดันดีฮะคันนี้เนี่ย โอ้ ยังครับไม่มีจม อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวฮีโน่เรา โอ้นู่นนะผู้ชมไปนู่นแล้วครับ แม่ไวเขาข้าวเป้งดีจริงๆ สามตักครับรู้เรื่องแน่นอน อือหือฝนมาแล้วผู้ชมคลิปนี้เราฮะ ดำเนินการได้แค่นี้แหละ ห้านาทีหกนาทีครับ ต้องย้ายรถแล้วครับไม่งั้นงานเข้าผมแน่นอน นี่ เป็นไงบ้าง โอ้ แรงดีฮะ อ้าวเขาละครับเขาละงานนี้ เอาครับ รออยู่ฮะ รอ ความช่วยเหลือกับแบ็คโฮ KOMATSU นะครับ รุ่นห้า แม่ในช็อตนี้ฝนตกครับ ฝนพรำมา เดี๋ยวก็พรำเดี๋ยวก็หยุดท่านผู้ชม ทีมงาน โอ้หลายคันยังไม่หยุดท่านผู้ชมฝนมาแบบนี้ยังลุยงานกันต่ออยู่ เปิดบอใหม่ฮะ ขายนะครับ KOMATSU คันนี้รุ่นห้า นี่ ห้าวแล้วครับ ห้าวดีเหลือเกิน เอาครับผู้ชมครับคันนี้บอกขายกันนะฮะ สี่แสนห้านะผู้ชม ทุกอย่างใช้งานได้หมดเดี๋ยวคอมแอร์ไปไล่กันหน่อยนึง เอวแน่นครับ มือนี่บ่มือนี่ก็ตามสภาพครับท่านผู้ชมราคามาต่อรองกันเอา ถ้าชอบก็ ลองติดต่อดูคอมเมนต์ดูท่านผู้ชม ฝนตกฮะทำคลิปไม่จบกันอีกแล้ว เอาเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามและก็รับชมกันมา ลากันเลยนะครับผมสวัสดีครับ